ฮัลโหลมันจะไปเล่น Kindred นะครับ Kindred jungle รู้สึกว่า patch นี้ Kindred จะโดน buff ให้ heal แรงขึ้นนะ rune ก็ใช้ rune Precision นะครับเคียวโตโนเป็น Press the Attack ส่วนสายร้องเป็นสาย Domination นะครับ มาพร้อมกับ skin Shadowfire Kindred ไป let's go invade invade mark ลีซินไว้ก่อนแล้วกันเผื่อจ้าเอในป่า โอ้โห จบละบิทแข้งยังไม่ตื่นเลย อดเวทละบิทแข้งมาช้า ไม่ทันแล้ว นั่นไง เฮ้ย อะไรอะตูม <laughs> มีคน เอ เอฟ เค เดี๋ยวมาออกสแกนแป๊บ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> โอ้ ไม่น่ากลับเลย เฮ้ย มันแฟดถ้าผมวิ่งไปทันปะวะ ทางนี้ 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 ไล่มันมา อ้าว มัน teleport โอ้ซิกเอา teleport มา flash teleport ตั้งแต่เลเวลหนึ่งอะโคตรคุ้มเลย เฮ้ย เดี๋ยวไม่มาช่วยอ่ะเพื่อน What the fuck ลืมกันได้ยังไง พอละพอละพอละ thank you thank you เดี๋ยวดูนะ มันจะฮิวแรงขึ้นที่ buff มา เออ เนี่ยฮิวแรงขึ้น แล้วก็ ulti ด้วยนะ เวลา ulti หมดเนี้ยมันจะฮิวแรง ว้าว top lane top lane โคตรเข้ม ทินเดอร์แมว ignite มาเนาะ ไม่เข้มก็แปลก เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเลือดทวิตเหลือนิดเดียวอะโอ้ยเกือบตาย ไปเวทลีซินดีกว่า top lane ไม่น่าจะได้แล้ว มันวอลแล้วมั้ง น่าจะวอลเรียบร้อย กลางก็โคตร safe เลยลีซินมันเริ่มอะไรวะเนี่ยลีซินมันอยู่ไหนวะเนี่ยโอ้ย โอ้ย มาได้ไหม ผมสู้ได้เนี่ยโอ้โอลีซินแฟตไปไหน อี first blood แถมได้ stack ด้วย ได้เหรอเพื่อน โซ่โดนหรือเปล่า ไม่ได้ไม่ได้ stack อยู่ไหนวะอ่ะ smite แม่งเลยแล้วกัน stack อยู่ปูล่าง โอ้โห จบละ ดวงไม่เป็นใจเลย เฮ้ย เดี๋ยวทินเดอร์แมร์หายอย่างนี้มันมาปูปะเนี่ย เลือดเหลือนิดเดียวเอง มันวอร์ดอะเพื่อน ไม่ได้ไม่ได้ ออกเป็น smite แดงแล้วก็ long sword control ระวังลีซินนะลีซินน่าจะเอาปูล่างผมไปแล้วแหละ เดี๋ยวเลเวลสี่ก่อนเดี๋ยวไปล่าง รอแป๊บรอแป๊บรอแป๊บจะเลเวลสี่ละ เฮ้ยลีซิน โอ้โห ไม่มีวอร์ดสักอันหึมันยังจะเอาต่อเหรอวะ โอ้โห ลดลดลดอุ้ย ดึงโดน สวย slow auto auto โอ้โห ทีเดียวเองอะเอาโมกาน่าก็ได้มั้ง หมากัดมัน กัดมัน โอ้โห อะไรวะเนี่ย สวย โอ้โห นิดเดียวเองอะรอดได้ไงวะ มีคนขอความช่วยเหลือวะเลนล่างแพ้เลนเหรอเนี่ย เพิ่งเห็นเสียเลนล่างห่างสามสิบกว่าตัวกำลังไปกำลังไป อะไรมันจะขนาดนั้น เลือด low จัดเลย มา เอาเอสเรียว เอสเรียว เอสเรียว ulti แล้ว เฮล อ้าว ตายเฉยโอ้ยหนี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 โอ้ยหลบได้ไงวะเนี่ย มีคนเสียสละวะ เฮ้ยเรือบองมา เก็บหมด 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 โอ้โหแม่งไม่มีวอร์ดเลยได้อยู่มั้ง สวยได้อยู่ได้อยู่มาร์คใครดีวะเนี่ย เฮ้ยลีซินกำลังไปกำลังไป โอ้ เอาเว้ยหนู killing spree ฝั่งนี้ไม่มีวอร์ดเลยกำลังไปช่วยวิ่งมานี่ อือหือ ว่าไงฮัลโหล
My mind's telling me no, but my body, my body's telling me yes.
อ้าวเข้ามาทำไมวะงง <laughs> อยู่ๆก็ได้ฟรี shutdown โอ้โหทินาแมทินาแมออก Ruined King ด้วยเอา stack ไม่ได้อะทีมมันมาโซนหมดเลยอันนี้จะลองเล่น Ruined King ดูปั๊บปั๊บ เอาแล้ว top lane อุ้ยตายไหมสวย ได้ shutdown ด้วย ต้องกันกลางก่อนวะโอ้โหลีซินก็มาจะกันยังไงวะเนี่ยซิกแม่งก็ดันป้อมไว้อยู่ละระเบิดตุ้ม ไปต้องเดินกับเรือบองระวังนะตรงเนี้ยโอ้เนียนเนียน go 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 โอ้โหโคตรแรงเลย กำล่าง ล่างก็แพ้อยู่แล้ว เฮ้ยซิกก็มามันจะมาอะไรเยอะแยะวะเนี่ย เอาเลสแป๊บเอาเลสแป๊บ เฮ้ยอะไรอะ อ้าว อ้าวมีคัตลาสอ้าว ได้ stack ฟรีเฮ้ยล่างต่อได้นะ อ๋อไม่น่าได้แล้วเอามังกรแล้วกันแต่ไม่มี smite ว่ะ เฮ้ยชิบหายแล้วผมไม่มี smite โอเคได้มังกรอยู่ ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน โหแฟดดีรออะไร ยิงมันจิ้วจิ้วเย่ได้ shutdown ใช่ป่าวะ มันขึ้นมาสี่ร้อยอดเอา stack ละแม่งรีเกิดกำระบองไปไหนวะเนี่ย เอ เอฟ เค เหรอ Ruined King แล้วก็ Black Cleaver แล้วกันทีมมันฉลาดนะเนี่ยไม่ยอมตีกบ stack มันก็เลยอยู่ที่เดิมแล้วล่างมันก็เกิดด้วยระวังระวังลีซิน แฟดสวยระบองก็มาหลุดตอนนี้ซิกแม่งก็ตัวดันป้อมไว้อ่าเหนื่อยเลย top lane ก็โดนได้อุ้ย slow slow <laughs> นาซัดแม่งโคตรโหดเลย อ้าวหวัดดีเอสเลียว เอา stack ก็ได้วะมีมี smite มาดิมาดิ smite แม่งเลยเพื่อความชัวร์ มันอยู่นี่ หมดซิกก็มาเฮ้ยโดนได้ไงเนี่ย อ้าว ulti ไปแล้ว เฮ้ยพิษพิษพิษ เฮ้ยโอ้โหไม่ได้เสียดายระบองแม่งหายยาวเลยถ้าจะแพ้ก็แพ้เพราะสี่ต่อห้าเนี่ยแหละ อ๋อ โอ้ไม่ไหววะ โอเค flash ignite ใส่ทุกอย่าง โดนทินนาแมเวทป่าไปหมดแล้วเซ็งจัดเลย มังกร มังกร เฮ้ย ช่วยหน่อย ปัด ulti แม่งแรงเกิน <laughs> โอ้ยจินนาแมมาอีกแล้ว help me help me ไปไม่เล่นละเกมนี้ เฮ้ยระบองกลับมาแล้ว เสียห่างประมาณร้อยหนึ่งเอาไว้ยังไง โอ้โห ดูทินนาแม โอ้โห เกิน เลเวลสิบห้า What the fuck เกมนี้ไม่น่าไหวว่ะทินนาแมมันเกิดไปอะ ฆ่ามันดี เอา เฮ้ย ดึงสวย ต้องได้แล้วแหละ โอ้ shutdown ได้ stack ด้วย ต่อได้ ต่อได้ go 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 อย่าไปกลัว ยิงมัน สวย เฮ้ย เอาเอสเรียวต่อได้นะ go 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 ไล่มัน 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 วิ่งไปดักละ เอสเรียว เอาเอสเรียว ฮึ่มไปไหน โอเค เอาโดดผิดทาง โอเค <laughs> ไม่ไงโดดดัก เดี๋ยวนี้จะเป็นการ comeback ก่อนเนี่ย ยังไงครับ เลนล่าง นาซัต โอ้โห ไวแล้ววะเนี่ย เฮ้ย แฟตจุก แฟตจุก ปุ๊บทีเดียว โอ้โห สวยสัตว์ มันกำลังวิ่งไปหานาซัตอะเฮ้ย โอ้โห ไอเรียวมันแรงจังอะ ไม่ โดดทีเดียวไอทวิตตายเลยอะ กำ ได้ได้ได้ มามามา โอเค ได้ stack ละ ต้องให้บิทแข้งดึงมาฆ่าผมว่า เดี๋ยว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 ทวิช มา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  ซิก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  ดึง จึ๊ก โอ้ สวยจัด ปิ้ว เออเหอะได้ stack อีกแล้ว เฮ้ย ได้นะ อุ้ย โอ้โห เตะสวยจัด ไม่ ตายซะ เฮ้ย กลางก็ไฟกันอยู่ เฮ้ย เอเรียวจะตายแล้ว อยากได้ stack แฟดไปยิงทีเดียวก็ตายนะ ไหวไหวผมมี ulti โอเค เฮ้ยมันมอบแล้ววะ triple triple โอเค นาซัตสวย โอ้นาซัตทุบโคตรแรงหกร้อย stack แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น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 ป้อมป้อมป้อมนาซัตใจเย็น ป้อมดีกว่าไหมเพื่อน ดูมันทุบป้อมนะ โอ้โหแรงอยู่ ข้ามันข้ามันข้ามัน คิวโอเคสวย อ้าวไม่สวยมันกดซอนย่าโอ้ยิงป้อมไปหนึ่งดอก โอ้โห ทันปะวะเจ็ดวิทินาแมเกิด ได้หนึ่งป้อมได้หนึ่งป้อม เฮ้ยสวยได้มังกรไฟด้วย โอ้ยทวิตโดนล็อก วิ่งยาวเลย ไม่น่ารอดนะทีนาแมมันไล่โหดเลเวลสิบเจ็ดเลยดูดิ ลาก่อนบิทแครงเออ บอลลอนบอลลอน ชิบหายแล้ว โอ้โห เอาไม่ทันน่ะ โอ้โห แม่ง อันนี้แม่งก็ดันอย่างเดียวเลย ทันปะวะนาซัตฆ่ามันดิ เฮ้ย โอ้โหเฮียโคตรแรง ทุบสองทีบอกอีกไนเออ สวย มันกด ulti ไม่ทัน มาไออีของฟูละ กันป้อมกันป้อม ทวิตอย่าทำอย่างนั้น โอ้โห ทวิตเราแม่งหิว เฮ้ย ได้อยู่ โดนพิษตาย โอ้ นาซัต นาซัต ช่วยนาซัตด้วย โอ้ทุบโคตรแรง <laughs> เตะทิ้งอติหมอกันหน้า เอาวะเลบอง โชว์การ burst เลเวลสิบสี่กับเลเวลสิบแปด มันหลุดไปยาวเลยอะเข้ามาแม่งก็เสียห่างร้อยหนึ่งอะเอาดิ ล่อเลยล่อเลย เฮ้ย นี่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 เอาดิ เอาดิเอาดิ ฆ่ามันบิดแข้ง ดึง สวย เอาออกไป ออกไป ออกไป อุ้ยโอ้ยอุ้ยโอ้โหตีเรียวตาย ดันบ้านชิบหายละ อดทนไว้นาซัต ไหวป่ะนะ นาซัตยื้อได้นานอยู่นะ อุ้ยเฮียโคตรแรง อุ้ยแฟตทุบ โอ้โห นิมบัสอีก มันมันแรงจังวะ โดดเข้าไปทีเดียวหายเลย เออมอร์กาน่าล็อก เมื่อกี้ดึงทีนาแมมา แม่งสับทวิตแป๊บเดียวตาย เฮ้ย เข้าแล้ว เข้าแล้ว เฮ้ย อาร์เคชิปเข้ามา ไงครับ สวย อู้ เอาวะ ทวิต comeback แฟตดึงได้ไหม ไม่มีแฟต โอเค แฟตไปละ เอ็นได้ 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 แฟตครึ่งหลอดละ เฮ้ย ใจเย็น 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 สวย ป้อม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  ไป ulti เดี๋ยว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 ฮิวให้โอ้โหฮิวไม่ขึ้นมีโมเรโล โอ้ my god ไม่ไหววะ โอเคได้อยู่ เอ็นได้เหรอวะ มันยิงโคตรแรงเลย โอเค double kill เอ็ดเลียวเกิดแล้ววิ่งวิ่งวิ่งตัวใครตัวมัน <laughs> อุ้ยโอ้ยเฉียวเฉียว มาต้องแลกละโอ้ตายวะอีกนิดเดียวเองอ่ะเสียดายอย่าเพิ่งตายนะโซนไว้เฉยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเนียนอยู่ นาซัดนาซัด โอ้เอ็ดเลียว ทุบมันเออใครจะได้ Baron วะ ลุ้นจัดเลยช็อตนี้ไม่มีใครได้วะ Baron เลือดรีละโอ้โหทินาแม่ทินาแม่ทินาแม่มันจะลอยโคตรแรงเลยมี Trinity Force slow ให้แล้ววิ่งดีทวิตโอ้โหดูมัน นิมบัตแม่ง โอ พี จัดเลยมันเอา Baron เสีย Baron เลยปะมังกรก็ได้มังกรปลอบใจขายของเปลี่ยนบิวแม่งแล้วเปลี่ยนเป็นบิวคีร้อยเปอร์เซ็นต์ไปปะทวิตไปฆ่าซิกกันดีกว่า go go หายตัวไปเลยโอ้ยแถวนี้ไม่มีวอลเลย โอเค อุ้ยหลบหลบหลบอือเตะทิ้งเฉย ได้ shutdown ละ เฮ้ยนี่อะไรน่ะ เฮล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  ฆ่ามันสวย ได้ปะวะ โหเกือบตาย เอาเอาเอา <laughs> ตัวปลอมบ้านบ้านเพื่อนยังไงครับทวิตหายตัวไป จะเอ๋ สวยเฮ้ยเฮียกดผิดไปออกพอร์ต sorcery เฉยเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเลบองทำอะไรตรงนั้นนะ เอาทินาแมดิ อันนี้ก็ดันอย่างเดียวเลย โอ้ ชับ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  shutdown ดีนะมี Phantom ไม่งั้นตายละกำลังไปกำลังไป โอ้โหเจอโป๊กกันเกือบตาย <laughs> เรือบองตายเลย อันติช่วยแล้ว สวย เฮ้ยเอ็นได้เนี่ย ทีเดียวทีเดียว เยี่ยมอ่า comeback ได้ไงวะเนี่ยโคตรเหนื่อยเลย อาซัดทุบป้อม กี่ stack วะเนี่ยพัน stack จี จี วะเหนื่อยชิบหายเกมนี้